สวัสดีครับนะอยู่กับผมสมหมาย ชาแนลครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านหนองโพรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้อยู่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้มาชมทีมงานดำรงคมสันซีนีมาบุรีรัมย์นะครับ ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะครับ มีงานให้ชมเรื่อยๆนะครับผม งานหนังกลางแปลงรู้สึกว่า จะเยอะช่วงนี้นะไม่ว่าจะเป็นบุญกฐิน แล้วก็งานต่างๆครับผม นี่ครับผมอยู่ด้านหลังจอนะครับ ตอนนี้กำลัง ลองระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในงานนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยแล้วกันครับผม สมหมาย ชาแนลครับผม นี่บรรยากาศในงานนะครับ ด้านหลังจอก็จะเป็นสไลเดอร์นะครับผม เนี่ย สำหรับน้องๆหนูๆนะครับเนี่ย วันนี้น่าจะใช้เครื่องปั่นไฟนะครับได้ยินเสียงอยู่ อันนี้เป็นโซนหลังจอนะครับโซนหลังจอ วันนี้พี่วินัยกำลังถ่ายอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ฮะ พี่วินัยกำลังถ่ายอยู่ครับด้านหน้า ด้านหลังนี่จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะ150 SDG 150นะครับเครื่องปั่นไฟตัวใหญ่ พนักงานกำลังจะขึ้นจอนะครับ ทีมงาน ดำรงคมสันซีนีมานะครับ นี่ฮะ ภาพอาจจะมืดนิดหนึ่งนะครับมาค่ำแล้วครับผม กำลังไป ทำงานมาครับผมกลับมาจากทำงาน ก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะครับมาฝากแฟนๆครับผม เนี่ย ดำรงคมสันซีนีมาบุรีรัมย์นะกำลังลง ระบบไฟนะแล้วก็กำลังขึ้นจอนะครับตอนนี้จอ12 เมตรนะครับ หนังเขตบุรีรัมย์นะครับ ถือว่าเป็นหน่วยยอดนิยมนะครับหน่วยนี้นะออกงานค่อนข้างจะบ่อยนะ นำทีมงานโดยเสียเป๊ะครับผม นะดำรงภาพยนตร์ กำลังขึ้นจอครับผม12 เมตร อันนี้ก็เป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการสมพรนะครับผม ประจำหน่วย ดำรงคมสันซีนีมานะ ผู้จัดการ สวัสดีครับ นี่ครับผมผู้จัดการสมพรครับผม นี่ขออนุญาตเมียมา2 วันนะน่าจะมีงาน2 วันนะครับ ฝั่งนี้เป็นพี่วินัยนะครับช่อง YouTube วินัยสุทธิครับผมสวัสดีครับ
ดีครับสมัย
นี่
Channel ครับ
นะเจอกันอีกแล้วครับสมหมายชาแนลกับวินัยสุทธิมาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว ปะทะกันแล้ว
ปะทะกันแล้วได้กี่คลิปแล้วอาจารย์
ก็หลายคลิปอยู่
นี่
แต่ก็จะทำเป็นม้วนเดียวจบ
มนเดียวจบผมว่าจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะให้แฟนๆเขาได้ชมแปลกๆบ้าง
<laughs> ใช่
อาจารย์ก็เดี๋ยวจะหาช่อง ได้ รายได้มาก็น่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ ให้แฟนๆได้ดูความคมชัดมากขึ้น
โอเคโอเคตามนั้น
นะ ฝากติดตามช่องด้วยครับผม
ครับผม
สมหมายชาแนล
สมัย Channel ครับผมนี่
มุกเมดเจเฮ้ยสมหมายชาแนล <laughs> เอาโอเคครับผมนี่ฮะ ฝากช่องพี่วินัยด้วยแล้วกันนะวินัยสุดนะสุทธิ เดี๋ยวเราไปชมคุมพลังนะครับดำรงเขาใช้อะไรนะ ผมว่าใช้ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับผมนะเท่าที่ผมเคยถ่ายนะ นี่ครับผมกำนันสวัสดีครับ โอ้
ถามหาเขาไม่ได้เมื่อกี้ว่าสมัยมาเนี่ยมาแล้ว
เจอแล้ว ทีมงานนี้รู้จักทุกคนนะครับรู้จักทุกคนเลยนะติดตามทุกคนครับผม นี่กำนันนะครับ นี่พนักงานขับรถ ทีมงานดำรงคมสันนะ มือปืนรับจ้างเนาะอาจารย์เนาะ ไปทุกหน่วยนะ มีหลายหน่วยครับผม นะเรียกใช้ได้ อาจารย์ เดี๋ยวนี้ก็รีวิวระบบ power นะครับผม
พรุ่งนี้เราไปมาดนะพรุ่งนี้
นะ พรุ่งนี้ไปลำไปมาดอ๋อ
ตลาดโพ
ตลาดโผงานต่อเนื่องครับผม ทีมงานดำรงคมสัน อันนี้ เป็น power ของ ทีมงานดำรงคมสันนะครับประดิษฐ์เจริญ นะ 5,500 3 เท่นครับผม ด้านบนยังคงใช้ โรเยนนะครับผม L 2004นะ ยังเป็นตัวเก่านะครับด้านบนนะเป็นคุมพลังตัวเก่าถือว่าพลังเสียง ใช้ได้ครับผมตัวนี้นะฮะ วันนี้ก็อยู่ระหว่างขึ้นจอนะครับ ฝั่งนี้เป็นหมู่บ้านนะครับน่าจะเปิดไม่ได้ดังนะครับผมนะเอาแค่พอประมาณเขตในเมืองนะฮะ พี่วินัยแกก็ได้หลายคลิปแล้วนะครับ
หลายๆแล้ว
ได้หลายคลิปแล้ว
ใช้จะทำม้วนเดียวจบ
ม้วนเดียวจบนี่ครับผม คือการประดิษฐ์ประดอยนะฮะ ประดิษฐ์ประดอยให้แฟนๆนะพบ
FC ได้ดูได้ชม
นะได้ชื่นได้ชมอะไรใหม่ๆครับผม ติดตามพี่วินัยครับผมนะได้ชมหนังกลางแปลงแบบสนุกสนานกันแน่นอนนะ ฝาก YouTube ด้วยแล้วกันนะผมช่อง YouTube สมหมาย Channel นะครับ นะคลิปนี้ เก็บคลิปสั้นๆมาฝากแล้วกันครับผมฝากติดตามด้วยครับ